สวัสดีค่ะทุกคน porlyreview ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงขันทีที่รูปงามโฉมงามหล่อที่สุดในเมือง เรื่องราวจะสนุกสนานขนาดไหนท่านเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับ damage ความหล่อจากขันทีคนนี้กันเลยค่ะ ในขันทีที่รัก โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมีทั้งหมด สิบห้า ตอนด้วยกันนะคะนำแสดงโดยนักแสดงที่เพื่อนๆหลายคนคุ้นเคยเป็นอย่างมากนั่นก็คือหลัวเจิ้งนั่นเองจากสายธารแห่งดวงดาว หรือว่าจะเป็นสายตาบอกว่ารัก ประกบคู่กับจี้เหม่ยหานค่ะ โดยที่พระนางสองคนนี้นั้นเขาเจอเคยเจอกันแล้วทุกคนในซีรีส์เรื่องยิ้มให้รักจากหัวใจ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวการพบเจอกันด้วยความบังเอิญแบบเฉียดตายเฉียดตายของเฉินโยโย่หญิงสาวจอมแก่นจอมทะเลนรู้จักเอาตัวรอดเพราะว่าเดินทางท่องไปทั่วทั้งเหนือและใต้นะคะมาแล้วกับพ่อ แต่แล้ววันนี้ทุกคนในเมืองฟู่เซียนนะคะเมืองที่ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยความงามของหน้าตา เป็นเรื่องใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในชีวิตนางเอกกับพ่อก็เลยเอ้ยใช้ช่องทางตรงนี้ทุกคนด้วยการขายชาติ ขายชาติสีที่แบบเป็นที่ต้องการในตอนนั้น และหนึ่งในผู้ที่ต้องการก็คือชายรูปงามอันดับสองเดี๋ยวอันดับหนึ่งจะมาบอกว่าคือใครแต่ตอนนี้อันดับสองคืออ๋องเสียนที่แบบพอซื้อชาติจากนางเอกไปทุกคนกับเกิดผื่นแพ้บนใบหน้าก็โกรธสิทีนี้ก็เลยมาจับตัวครอบครัวของนางเอกไปขังไว้แต่จากที่บอกไปในตอนต้นว่าวิชาการเอาตัวรอดของนางเอกนั้นเป็นเลิศค่ะนางเอกก็เลยแอบไขกุญแจหนีออกมาเลยทุกคนแล้วก็ไปซ่อนตัวในหีบที่ก็บังเอิญว่าหีบนั้นอะกลับถูกย้ายมาไว้ที่ห้องคารวะคือเหมือนหนีเสือปะจระเข้มันเป็นแบบห้องที่เอาไว้ตรวจร่างกายขันทีที่นางเอกอะไปบังเอิญไปเห็นเหตุการณ์ที่ใต้เท้ารูปงามอันดับหนึ่งนี่ไงอันดับหนึ่งมาแล้วผู้เฮียนชาที่ทุกคนเกรงกลัวของเมืองอย่างใต้เท้าพันปีนะคะที่กำลังปลิดชีพขันทีทุจริตต่อหน้าต่อตาแล้วคือแบบเกือบจะไปล่วงรู้ความลับของใต้เท้าพันปีของเราด้วยแต่ก็แบบว่ารอดไปแต่ใดๆก็คือความลับที่ว่าของใต้เท้าพันปีคืออะไรกันล่ะนี่ต้องตามไปดูต่อในเรื่องค่ะทุกคนที่แบบพอพระเอกแบบว่าจับได้ว่าเฮ้ยนางเอกไปอยู่ในห้องได้ไงก็ตกใจแล้วก็บังเอิญอีกทุกคนที่แบบเจ้าเมืองเด็กก็คือเจ้าเมืองของที่เนี่ยเป็นแบบว่าลูกชายของเจ้าเมืองคนก่อนนะคะรู้ว่าเฮ้ยมีสตรีอยู่ในห้องตรวจของขันทีอ่ะมีได้ยังไงก็เลยเอามาสอบถามวิชาการเอาตัวรอดของนางเอกจึงต้องงัดมาใช้อีกครั้งค่ะด้วยการบอกเจ้าเมืองเด็กไปว่าด้วยความรักที่ข้ามีต่อใต้เท้าพันปีรูปงามผู้นี้นะข้าก็เลยอยากมาหามาดูแต่เมื่อกี้ เราอะช่วยใต้เท้าพันปีจับโจรด้วยนะเราต้องแสดงคุณความดีนิดนึงทุกคนเผื่อเราจะรอดจะรอดไหมล่ะเนี่ยเมื่อท่านอ๋องเสียนนะคะที่แบบบังเอิญอยู่ตรงนั้นแล้วคือเขาไม่ชอบใจพระเอกใต้เท้าพันปีเราอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงยื่นข้อเสนอสร้างเรื่องให้ทั้งสองคนแต่งงานแต่งงานกันทุกคนแต่ในนามคือพระเอกเป็นขันทีไงที่ท่านเจ้าเมืองเด็กก็เห็นด้วยซะงั้นค่ะจึงเกิดเป็นงานแต่งงานระหว่างทั้งสองคนเกิดขึ้นแบบงงๆรวดเร็วฉับไวมากจากที่จะรอดค่ะโยโย่ของเราก็เริ่มชักจะร่วงซะแล้ว แต่ก็ยังไม่วายทุกคนร่วงแล้วต้องร่วงให้ถึงที่สุดค่ะอ๋องเสียนนั้นไม่ยอมรามือจากใต้เท้าพันปีพระเอกของเราเลยแค้นฝังหุ่นหนักมากนะมีการขู่บังคับโยโย่ให้ไปเป็นสายสปายไส้ศึกคอยส่งข่าวเกี่ยวกับใต้เท้าพันปีให้ตัวเองได้รับรู้ด้วยแลกกับชีวิตของพ่อด้วยการแบบส่งแอปเปิลมาขู่ตลอดเลยแล้วคือนางเอกก็สับสนนะแบบจะช่วยพ่อแล้วจะยังไงดีเพราะตัวเองอ่ะก็ไม่ได้แบบมีความรู้สึกอยากจะหักหลังพระเอกซะทีเดียวนะคะรู้สึกว่ามันแบบไม่ถูกต้องไงที่ก็ต้องตามไปดูกันค่ะว่าวิธีการต่างๆในการเอาตัวรอดของโยโย่ของเรานั้นจะล้ำเลิศอลังการขนาดไหนแต่ละวิธีคิดได้ประทับใจ porlyreview เหลือเกินค่ะ ที่ใดๆก็คือทุกคนยิ่งให้สืบส่งข่าวก็เหมือนยิ่งสร้างเหตุการณ์เรื่องราวความใกล้ชิดให้กับใต้เท้าพันปีและโยโย่ค่ะทุกคนใต้เท้าก็คอยจับตาดูโยโย่นะเพราะแบบมาเจอกันด้วยแบบว่าความบังเอิญที่มันแปลกๆโยโย่มีเบื้องหลังความลับอะไรหรือเปล่าโยโย่ก็คอยจับตาดูใต้เท้าว่ามีกิจวัตรประจำวันอะไรไงจดเป็นสมุดเลยนะเพราะว่าจะเอาไปรายงานอ๋องเสียนเลยกลายๆเป็นเหมือนแบบว่าอ๋องเสียนนะสร้างความสัมพันธ์ให้กับทั้งคู่ซะงั้นที่ตอนแรกๆอ่ะทั้งคู่ก็เหมือนแบบว่า ไม่ไว้ใจกันแหละแต่ด้วยเรื่องราวต่างๆด้วยความที่โยโย่นางเอกของเรานั้นถือคติที่ว่าใครดีมีบุญคุณจะตอบแทนคือมันแบบว่าเคยมีเรื่องราวที่ใต้เท้าพันปียื่นน้ำใจให้โยโย่ครั้งหนึ่งไงโยโย่ก็เลยตอบแทนด้วยการแบบเย็บปลอกแขนให้อ่ะทุกคนแล้วแบบเย็บให้กับมือการมองกันแบบว่าจุดเริ่มต้นในการมองกันใหม่อ่ะก็เลยได้เริ่มต้นขึ้นเริ่มมองกันในแง่ดีมากขึ้นมีความช่วยเหลือกันความฟินความมุ้งมิ้งมันก็แบบว่าเริ่มที่จะเบ่งบานค่ะความเคมีเข้ากันของทั้งสองคนก็คือ อยากจะบอกว่าอาจจะเพราะว่าเขาเคยเจอกันมาแล้วเรื่องก่อนหน้านี้พอมาเจอกันอีกทีก็คือถ่ายทอดออกมาได้แบบนุ่มนิ่มดีกับใจมากค่ะนางเอกมีความทะเลนตลกฮาก็แบบฮาไม่ไหวทุกคนมีไหวพริบดีที่แบบว่าเอาตัวรอดเก่งจริงๆค่ะขอชูโรงเป็นแบบว่า ความสามารถพิเศษอันดับแรกของนางเอกเลยพระเอกก็แบบมีความแบบทุกคนโอ๊ยนิ่งก็หล่อยิ้มทีก็ตายเคลิ้มไปหมดเลยค่ะตัวเรื่องก็สนุกแบบมีจุดพีคให้เราแบบลุ้นๆบ้างแล้วแบบมีทางลงของเรื่องที่มันแบบซอฟต์ๆสนุกตลกมีความเศร้าความฟินดูได้เรื่อยๆเพลินๆอยากให้ไปดูกันค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ก็ลุ้นมากจะกระซิบบอกแล้วกันค่ะ ความลับความลับสิเรื่องที่ว่าพระเอกใต้เท้าพันปีของเรานั้น แท้จริงนะคะ ยังไม่ได้เป็นขันทีโดยสมบูรณ์ทุกคนยังไม่ได้ผ่านกระบวนการขั้นตอนอะไรต่างๆนะคะ และต้องปกปิดตัวตนเป็นขันทีอ่ะก็เพราะว่าเรื่องราวในอดีตของใต้เท้านั่นเอง แล้วใต้เท้าอ่ะก็กำลังสืบหาความจริงอยู่ด้วยที่ก็ต้องตามไปลุ้นไปเชียร์กันค่ะและที่จะขาดไม่ได้ก็คือองครักษ์กู้ทุกคนที่แบบโอ้ยจะฮาไปถึงตรงไหน เข้าขากับใต้เท้าพันปีมาก จังหวะโบบาก็คือดีตลกไม่ไหวจริงๆ มีความเล่นใหญ่เล่นโต และก็สาวผู้รับใช้นางเอกทุกคนที่มีความแบบว่าคิดยังไงก็พูดอย่างนั้น มีความเถนตรงนะคะ กว่าจะเข้าประเด็นก็คืออ้อมแม่น้ำสิบแปดสาย แล้วพอมาเจอกับองครักษ์กู้ก็มีความทะเลาะกัน มีความแบบว่าโต้เถียงกันที่จังหวะลงตัวลงตัวสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่สุดท้ายก็ต้องตามไปลุ้นไปเอาใจช่วยใต้เท้าพันปีและโยโย่ด้วยทุกคนว่าจะลงเอยอย่างไร ขันทีหนุ่มและหญิงสาวจอมแก่นจะรักกันได้หรือไม่ ตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อได้ในขันทีที่รัก อย่าลืมตามไปรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย